ดูบรรยากาศนะ พาทาง เดินไปสวนไหม ข้างทาง จักรยานสีชมพู หลังหมู่บ้านของเรามีหมดเลยนี่นะคะ แหมเป็นยังไง ชอบเดินเวลาที่ไม่มีคนนะคะ ไม่มีใครเลยนอกจากดิฉันคนเดียว ถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายไปสวน มันมาได้ตั้งหลายทางแหละค่ะ บรรยากาศคือแบบว่าเริ่มจะมีความเขียวขจี นู่นไงสวนดิฉัน มองตึกๆนั่นแหละค่ะ <laughs> เนี่ยย่างลัดตรงนี้ไปก็ได้นะคะ แต่บ่ย่างนู่นต้องเดินผ่านบ้านข้าเจ้าไปทางถนนใหญ่อีกนะคะ จังสิเลี้ยว กว่าจะไปถึงสวนเรา อีกไกลเติบคาตะแวะ ไม่ค่อยหอดสวนง่ายดอก ตรงนี้ก็คือแบบ เดินออกกำลังกายเดินดูนั่นดูนี่ได้นะคะ นี่แหละหมู่บ้านที่เราอยู่ ไม่ได้มาแถวนี้เดิน ปฏิโท อุ้ยดูนกเป็ดน้ำ ดู นกเป็ดน้ำ มีที่ให้นั่งด้วยเหรอ ค่ะแต่แวะนั่นแวะนี่นะคะ นี่มันก็อยู่ด้านหลังนะคะ เฮ้ยพาแต่ท่านผู้ชมชมวิวค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดนะคะ ที่ดินของเราแล้วนะคะ อาณาจักรของเราสิปลูกอิหยังให้เต็ม ขอบขอบจะปลูกข้าวโพด ปลูกฟักทอง ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อน ต้องไถกบอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้คือกว้างๆที่เราอยู่แล้ว ไอ้ที่ที่เราซื้อนี่ นี่น้อยตรงนี้แหละ <laughs> ที่เราซื้อนี่น้อยๆตรงนี้แหละ พอแท้ได้นี่พี่น้องเลย ต้องถางยงถางหญ้าซะก่อน นี่เราจะพาท่านผู้ชมมาเก็บนี่ หัวเทิร์นนิปนะคะ พามาเก็บหัวเทิร์นนิป เอาไปชิมดู หน้าหนาวแบบนี้มันหวานบ่ บ่เก็บไปหลายดอกเอาไว้ให้มันลงหัวนะคะ เพราะว่ามันสามารถใหญ่ได้กว่านี้อีก อากาศมันหนาวมากค่ะจะพาเดินเลาะนะคะ เดินชมรอบหมู่บ้าน อืม มือใหญ่ ยอดถั่วลันเตา เป็นคนชอบกินยอดนะคะ กินดิบเอาไปผัดน้ำมันนะคะ น้ำมันหอยก็อร่อย แต่ส่วนตัวชอบไปกินกับพวก ตำ ตำตำ นี่เราก็ล้างผักได้แล้วนะคะ ที่เราไปเก็บมาพาท่านผู้ชมเดินเลาะอ้อมหมู่บ้านเลย ขนมจีนนะคะฝรั่งมักซื้อเราก็ต้องเฮ็ดกินค่ะ ลักษณะเส้นเขาเห็นไหม ต้มห้านาที ถ้ากระดึกออกมาเป็นใจๆแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นถั่วงอกที่เราเพาะ ส่วนตัวก็จะเอาถั่วงอกนะคะ มาล้างกับน้ำส้มสายชูทำการล้างน้ำนะคะ หลายๆรอบแล้วก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ใส่กระปุก เก็บไว้กินวันหลังนะคะ แช่ตู้เย็น เราเพาะเองนี่ก็จะอยู่กับตู้เย็นนะคะ ได้เป็นอาทิตย์เลย แต่ถ้าของซื้อไม่เกินสามวันก็เน่านะคะ ส่วนตัวก็มักจะเพาะไว้ต่อเนื่องเลย ในวันนี้นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาตำซั่วใส่เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็ผักในบ้านนะ ก็จะมีพวกถั่วแล้วก็ดอกอาร์ติโชก นี่ปุ้ยก็จะกำลังหักนะคะ ถั่ว แขกแล้วก็หั่นดอกอาร์ติโชกใส่ ตำผักสารพัดเลยค่ะ แต่รวมๆกันไปค่ะ เป็นการเคลียร์นะคะ พืชผักในตู้เย็น นี่แหละ ผักที่เรามีแช่ไว้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เมนูแซ่บๆค่ะ หอมปลาแดกนัวๆนี่ได้แบบนี้เลยจัดเสิร์ฟใส่จานนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินตำซั่วตำปลาตำผักนำกัน หัวเทอร์นิปนะคะ ก็จะมีความหวานจริงๆแล้วมันจะใหญ่กว่านี้ได้อีก สวบเข้าไปค่ะ เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นนี้นะคะ ราคาถูกกว่ายี่ห้อที่เคยซื้อปกติแล้วก็กินแซ่บกินนัวอยู่ค่ะ กินกับยอดผักกระแซ่บแซ่บ ยอดถั่วลันเตานะคะ ใครยังไม่เคยลองกินดิบนะคะ ลองเอามากินดูนะคะ หรือเอาไปผัดก็อร่อย ถั่วงอกเราเพาะเองก็จะมีความหวานอร่อยเช่นกันค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็หากใครผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ทักทายกันได้ค่ะ วันนี้ปุ้ยก็ขอตัวก่อนค่ะ ขอตัวกินก่อนนะคะมื้อนี้ย่างหลายเมื่อยค่ะย่างอ้อมหมู่บ้านพาท่านผู้ชมย่างเลาะค่ะ กว่าสิฮอดสวนกว่าจะฮอดบ้านค่ะ บ๊ายบาย